จักหน่อยสิเสนอคลิปแบบมีประโยชน์ ปลูกผักปลูกมีไปได้บัดจักหน่อย
โอ้ เฮ็ดกับข้าวหยังเนาะมื้อนี้
ดังไฟ ดังไฟ
เฮ็ดหยังอีก
ปลูกผักแข้ง ปลูกผักแข้ง
ปลูกผักไว้กินนี่แล้ว
ปลูกผักไว้กิน
คนดู
ปลูกผักแข้ง
นี่ครับ ปั้นมากับมือ วิธีการขุด เอาปลูกแล้วไปเฮ็ดแนวกินสู่กินนั่นเด้อมื้อนี้ เมนูเรียนหน้าครับ ผัดปีกไก่โหระพา เมนูปีกไก่โหระพามื้อนี้
เมนูปีกไก่โหระพามื้อนี้ผัดพริกแกง
ผัดใส่อิหยัง
ผัดใส่โหระพาเนาะ
เอ้า บ่ใส่กระทะ
กระทะก็ใส่อยู่ เป็นส่วนหนึ่งกระทะ
ไปถามเลยเถอะ
เออ
อีหยังถือ
โอ้ น้ำสไปรท์
โอ้
น้ำสไปรท์
น้ำสไปรท์ยังคือมากินอยู่สิ
กินเพื่อชูกำลัง
เนาะ ว่าแล้วก็
<coughs> เฮ็ดซะ กรึบ นี่ดอกข่านี่
แล้วตัด เชฟกระทะ
จับของญี่ปุ่นมาดิ
เชฟกระทะฮ้างบ่นี่
เชฟกระทะฮ้างบ่มี เชฟกระทะบ่มีหู
โอ้ แนวอยากแนวกินปื้ย อิหยังนี่
ไกร ไกรพลู
แนวกินแลงบ่
แนวกินแลง แนวกินแลง
แนวกินแลงคนนอนนา
บ่มีถ่านคือเจ้าดอกพี่น้อง เผาบ่เป็น เผาเป็นอยู่ เดี๋ยวนี้เพิ่นลด PM 2.5 เผา ห้ามเผาใดๆทั้งสิ้น กลับมาเฮ็ดฟืน อุปกรณ์พร้อม
แนวกินแลง
แนวกินแลง ก็เด็ดตัวใหม่ นี่ในหน้าเนี่ย
อะไรครับ
มันคือ
คือใส่หลายแท้ละมัน พอ
สมพักกรรม
เชฟกระทะฮ้างครับ
บ่ยองสมอง
ผัดปีกไก่ครับ
ปีกไก่
ความนัวอยู่เท่า
ไก่ สูตรคนขมน กระทะไม่มีหูครับ แต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่
ใส่ได้ครับ
เอามาอยู่
หอมหอมหอม
ยัง ทั้งจำมุนบ่
ดอกนี่ยังก็ย้ายเขา
แม่นครับ
เสียนเอามาให้น่ะไปลวกแล้วมัน
นะผัดไปกันเลยดิสูตรคนคำหมดเลยครับ
เออเขาขาวงามอยู่
ผัดไปกันเลยแล้วก่อน
มันแซ่บอยู่
ไก่ คั่วไก่ ไฟอ่อนๆ
อันนี้ลอกเลียนแบบเชฟกระทะห่างอยู่
ได้สอบ
บ่ล่ะเฮาก็เฮ็ดเพราะเฮา เฮ็ดแนวกิน ปกติเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้ว
เฮ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นเมนูเฮาอยู่แล้ว คั่วให้มันหอมๆ ใหม่ๆ สูตรโบราณ ครับ หอมหอมหอม เริ่มกลิ่นหอม <laughs> ประมาณบ่
ทุกคนถืกเลขถืกหวยครับเมื่อกี้
คั่ว คั่ว คั่ว
เรื่องโซ่
เริ่มสิกระจายแล้ว โอ้โห ซอส
ใส่หน่อย
ใส่ ซอสหอยนางรม
เอา
ปึ๊บ ใส่ครับนี่ ใส่ซื้ออย่างซื้อแนว รสดี รส แซ่บ คน
เปื่อย
นี่นาปลูกแม่มันเบิดไฮ่นี่ลวด บักถั่ว ว่าแล้วกับในไปใช้หวานผู้เฒ่า เอฟซีให้กินเนาะ เอามื้อนี้ แต่ว่าคนคำมนคักกันละมื้อนี้แนวกิน จักว่าไก่ จักว่าผัก ตำแจ่ว หัวข่าอีก คักสนั่นละมื้อนี้ ครับ เก็บวันละนิด จิตแจ่มใส ใส่ใจ เพื่อครอบครัว
อันนี้อิหยัง คืออิหยัง
จักแล้ว เก็บเงิน เก็บเงิน เออ ลูกที่สุดก็คือเมีย อันเนี้ย อย่างคือวัน
กระเทียม
ขั้นตอนสุดท้าย
มันได้ไหม
ตื่นไปเรื่อยๆ
ไอโฟนผมเดี๋ยวเอาไปให้
ก็แซ่บเด้โอ้เขามีข้าวเจ้านี่บ่โทษที่เด้อนี่ หยังก็หยังรสนี่ ผัดพริกแกงเบกไก่ เอ้ยมันเป็นตาแซ่บครับเสียเวียดขายบ่ เวียดร้านขาย
นี่ว่าสิลาออกมาขายของ
อาหารตามสั่งบ่ <coughs> ทำการแสดงแล้วบัด
เข้าบ้านอ่ะแม่
โอ้ยเขาถ่ายคลิปอยู่
เออจะมีเขาจัง
<coughs> อะไรการระบาด ตักเข้าสู่ ปึ๊บเอ้ย สวยๆหอมๆแต่เสียบกินกับข้าวเจ้าโอ้ น้ำพริกกะปิ ลวกผัก กันแรกออกมาจากเตาใหม่ๆอย่าลืมครับอย่าประมาทเป็นเด็ดขาดต้องเป่าซะก่อน
ฮ้อนอยู่บ่
ว้ายลวกปากครับ อ่ะ กรอบนอกนุ่มใน
เอากรอบ
รสชาติ
กรอบข้างในบ่ได้ทอด
สุดยอด หอม พิเศษคือหอมหัวโหระพา กับพริกแกงแกงเอากัน กระเทียมเอาออกมานิดหน่อยกลุ่ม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  นี่ก็ ไว้ซ้ำนี่แหละทีมงานคนขมล แซ่บหลายวันนี้